เกิดอะไรขึ้นใน Gaza สรุปเหตุขัดแย้ง srael PalestineI จากความไม่สงบใน Jerusalem สู่การสู้รบใน Gaza ที่อาจจะบานปลายเป็นสงครามใหญ่สถานการณ์สู้รบในฉนวน Gaza ทวีความรุนแรงที่สุดในรอบหลายปีหลังกองทัพ srael ส่งฝูงบินระดมโจมตีทางอากาศต่อเนื่องตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อตอบโต้กองกำลังติดอาวุธฮามาสที่ยิงจรวดโจมตีข้ามชายแดนนับพันลูกตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้ 13 พฤษภาคมซึ่งตรงกับวันอีดิลฟิตรีหรือ วันเฉลิมฉลองการออกศีลอดของชาวมุสลิมกลายเป็นวันวิปโยคของชาวปาเลสไตน์ใน Gaza ที่ 99% นับถือศาสนาอิสลามจำนวนผู้เสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของ srael เพิ่มเป็น 69 รายตามรายงานของกระทรวงสาธารณสุขแห่ง Gaza ในจำนวนนี้เป็นเด็ก 17 รายและผู้หญิง 8 รายและบาดเจ็บอีกกว่า 390 รายขณะที่กลุ่มฮามาสยังคงเดินหน้ายิงจรวดข้ามชายแดนไปยัง srael ส่งผลให้พลเมือง srael เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 6 รายโดยกองทัพ srael เผยว่ากลุ่มฮามาสยิงจรวดโจมตีหลายพื้นที่ของ srael รวมแล้วกว่า 1,500 ลูกขณะที่ฮาเซม กัสเซมโฆษกกลุ่มฮามาสประกาศว่าทางกลุ่มจะเดินหน้าปกป้องชาวปาเลสไตน์และเตรียมขยายการตอบโต้ srael ในหลายรูปแบบมากขึ้นซึ่งจนถึงตอนนี้การสู้รบระหว่างสองฝ่ายยังคงดำเนินไปและไม่มีท่าทีว่าสถานการณ์จะคลี่คลายได้โดยง่าย ท่ามกลางการจับตามองและเรียกร้องจากนานาชาติในทั้งสองฝ่ายยุติการขยายความรุนแรงโดยสหประชาชาติ UN กังวลว่าความขัดแย้งครั้งนี้เสี่ยงนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบชนวนสู่การปะทะกันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มาโนช อารีอาจารย์ภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางอธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใน Gaza ว่าต้นเหตุความขัดแย้งที่ปะทุล่าสุดเกิดขึ้นย้อนไปตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วหลังศาลแขวง Jerusalem ตัดสินให้ครอบครัวชาวปาเลสไตน์อย่างน้อย 12 ครอบครัวในย่านเชคจาระห์แถบ Jerusalem ตะวันออกที่อยู่ภายใต้การยึดครองของ srael ย้ายออกไปจากบ้านที่อยู่อาศัยของตัวเองและมอบบ้านเหล่านั้นให้กับครอบครัวชาวยิวที่ชนะคดีในคำสั่งระบุให้ชาวปาเลสไตน์ประมาณ 50 คนย้ายออกภายในวันที่ 2 พฤษภาคมศาลแขวงยังไม่รับคำอุทธรณ์ของชาวปาเลสไตน์ซึ่งจุดชนวนให้เกิดการประท้วงตั้งแต่เดือนมีนาคมกระทั่งกลางเดือนเมษายนในวันเริ่มต้นเดือนรอมฎอนเกิดการปะทะระหว่างชาวปาเลสไตน์กับตำรวจ srael ที่นำรั้วกั้นไปตั้งบริเวณประตูดามัสกัสในเมืองเก่าเพื่อห้ามไม่ให้ชาวมุสลิมรวมตัวกันในบริเวณมัสยิดอัลอักซอหลังจากรับประทานอาหารมื้อเย็นภายหลังถือศีลอด ที่เรียกว่าอิฟตอร์โดยระบุเหตุผลเพื่อป้องกันความปลอดภัยวันครบกำหนดเส้นตายที่ต้องย้ายออกในวันที่ 2 พฤษภาคมกองกำลัง srael ได้เข้าจู่โจมบ้านเรือนเหล่านั้นในเชคจาระห์และบังคับให้ชาวปาเลสไตน์ออกจากบ้านมีการใช้แก๊สน้ำตาโยนเข้าไปในบ้านเพื่อให้คนที่อยู่ข้างในออกมาทั้งที่มีผู้สูงอายุด้วยในขณะเดียวกันชาวยิวที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานใหม่ได้ทำร้ายเจ้าของบ้านที่ประท้วงการใช้กำลังขับไล่ผลจากเหตุการณ์นี้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวปาเลสไตน์จำนวนมากเพราะกองกำลังของ srael เข้าขับไล่ทั้งที่เรื่องนี้เพิ่งจะถูกร้องไปที่ศาลสูงสุดและอยู่ระหว่างพิจารณา 4 พฤษภาคมเริ่มมีการรวมตัวของชาวปาเลสไตน์จำนวนมากที่บริเวณทางเข้ามัสยิดอัลอักซอเพื่อทำพิธีละหมาดยามค่ำคืนแต่ถูกทางการ srael ปิดกั้นการเข้ามัสยิดจนสร้างความไม่พอใจและเกิดการประท้วงขณะที่ศาลสูง srael มีกำหนดพิจารณาคดีไล่ชาวปาเลสไตน์ในวันที่ 10 พฤษภาคมและตัดสินคดีในช่วงกลางเดือนทำให้ในวันที่ 6 พฤษภาคมชาวปาเลสไตน์และชาว srael ฝ่ายซ้ายออกมาชุมนุมประท้วงใหญ่เพื่อต่อต้านการไล่ที่เนื่องจากมองว่าอาจก่อให้เกิดผลกระทบลุกลามไปทั่วชุมชนปาเลสไตน์สถานการณ์ประท้วงลุกลามเป็นความรุนแรงในวันถัดมาโดยที่การประท้วงยังคงดำเนินต่อเนื่องทำให้ srael ตัดสินใจสลายการชุมนุมโดยการยิงแก๊สน้ำตายิงกระสุนโลหะหุ้มยางเข้าไปในมัสยิดขณะที่มีการละหมาดในวันศุกร์ทำให้มีผู้บาดเจ็บกว่า 300 รายและก่อให้เกิดกระแสประณามจากนานาชาติก่อนที่ศาลสูง srael จะตัดสินใจเลื่อนการตัดสินคดีออกไป 30 วันเพื่อลดความตึงเครียดสงครามนองเลือด 10 พฤษภาคมกลุ่มฮามาสตัดสินใจยิงจรวดกว่า 200 ลูกโจมตีข้ามแดนไปยัง srael เพื่อตอบโต้การสลายผู้ชุมนุมโดยจรวดหลายลูกอยู่ที่ชุมนุมและโรงเรียนก่อนที่กองกำลังป้องกันประเทศ srael IDF จะดำเนินการตอบโต้อย่างรุนแรงด้วยการส่งฝูงบินโจมตีทางอากาศกว่า 130 ครั้งในเมือง Gaza ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาส 11 พฤษภาคมหลังจากประกาศเตือนอพยพเครื่องบินรบ srael โจมตีเป้าหมายอาคารพักอาศัย 13 ชั้นใน Gaza ซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักงานข่าวกรองของฮามาสจนอาคารพังถล่มกองทัพ srael ชี้แจงการโจมตีว่าเพื่อตอบโต้ที่กลุ่มฮามาสยิงจรวดโจมตีโดยพุ่งเป้าหมายที่กรุงเทลอาวีฟและเมืองใกล้เคียงทำให้พลเรือนหลายคนเสียชีวิตการโจมตีของทั้งสองฝ่ายดำเนินไปอย่างดุเดือดตลอด 4 วันที่ผ่านมาอาคารหลายหลังและสถานีตำรวจทุกแห่งใน Gaza ถูก srael โจมตีกระทรวงสาธารณสุข Gaza เปิดเผยว่ามีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตแล้ว 69 รายบาดเจ็บกว่า 390 รายนับตั้งแต่ srael เริ่มการโจมตีทางอากาศขนาดพลเรือน srael เสียชีวิตจากการโจมตีของฮามาส 6 รายความสนใจของประชาคมโลกคดีไล่ที่ชาวปาเลสไตน์ใน Jerusalem ตะวันออกกลายเป็นที่สนใจของนานาชาติโดยมีจุดเริ่มต้นย้อนไปตั้งแต่ก่อนสงครามในปี 1948 จากการที่ศาลชั้นต้น srael ตัดสินให้พื้นที่ซึ่งปัจจุบันชุมชนชาวปาเลสไตน์ตกเป็นของชาวยิวคำตัดสินล่าสุดของศาลก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งถิ่นฐานของชาวยิวใน Jerusalem ตะวันออกขณะที่เจค ซัลลิเวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของสหรัฐกล่าวกับทางการ srael เมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 พฤษภาคมโดยแสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อการไล่ครอบครัวชาวปาเลสไตน์ออกจากบ้านของพวกเขาในย่านเชคจาระห์เช่นเดียวกับการอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติที่แสดงความกังวลต่อเหตุการณ์ความรุนแรงและการไล่ที่ชาวปาเลสไตน์ใน Jerusalem ตะวันออกเมืองหลวงของยิวปาเลสไตน์ srael มองกรุง Jerusalem ซึ่งตั้งอยู่บนที่ราบของภูเขายูดาห์ว่าเป็นเมืองหลวงแห่งความเป็นปึกแผ่นอันเป็นนิรันดร์และแบ่งแยกไม่ได้โดยเข้ายึดครอง Jerusalem ซึ่งรวมถึงพื้นที่เมืองเก่าตลอดจนเขตเวสต์แบงก์และฉนวน Gaza ในช่วงสงครามตะวันออกกลางในปี 1000 ขณะที่ปาเลสไตน์ต้องการดินแดนดังกล่าวเพื่อตั้งประเทศของตนเองในอนาคตโดยมี Jerusalem ตะวันออกเป็นเมืองหลวงแต่ฝ่าย srael กลับผนวกรวม Jerusalem ตะวันออกเป็นดินแดนของตนแม้ไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติ Jerusalem ได้รับการขนานนามเป็นนครศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาทั้งสามในกลุ่มศาสนาอับราฮัมได้แก่ศาสนายูดาห์ศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามภายในเมืองมีสถานศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมสองแห่งได้แก่โดมแห่งศิลาและมัสยิดอัลอักซอซึ่งเป็นศาสนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดลำดับที่ 3 ของศาสนาอิสลามขณะที่ชาวคริสต์เชื่อว่า Jerusalem เป็นดินแดนที่พระเยซูเทศนาคำสอนสิ้นพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์
ผม DJ Peedam